สวัสดีลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับกางเกงตัวนี้เป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 made in USA นะครับลูกค้าเป็นงาน super black เข้มๆนะครับลูกค้าเนี่ยนะครับสภาพกางเกง เป็นงาน super black เข้มๆเนี่ยนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ทั้งตัวนะครับจะเป็นสีดำนะครับ ออกจะเข้มนะครับแต่จะมีรอยที่จางลงมาบ้างนิดหน่อยอยู่ตรงบริเวณเขาก็เป็นเรื่องปกติของกางเกงที่ผ่านอายุการใช้งานมานะครับ นี่ครับสมส่วนสมราคานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวดูขนาดตามป้ายนะครับเป็นรุ่น 501W 32 L 32นะครับแล้วก็จะให้ดูขนาดวัดจริงกันนะครับ ขนาดวัดจริง เอว 32 ยาวทั้งตัว 42 ปลายขา 7.5 made in USA ราคา 3,500 บาทเลขกระดุมหรือเลขรหัสสถานที่ผลิต 511M หรือ 511M นั่นเองนะครับ เลขกระดุมก็คือเลขรหัสสถานที่ผลิตจะบ่งบอกว่าผลิตมาจากอำเภออะไรประเทศไหนนะครับ เนี่ยนะครับก็คือถ้าเลข 5นำหน้าก็มาจาก USA แน่นอนครับผม เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูป้ายประเก็นนะครับใกล้ๆนะครับ ป้ายประเก็นนะฮะ ป้ายประเก็นจะเป็นรุ่น 501 นะฮะแล้วก็ W32L 32 ตรงนี้จะบอกนะครับ เป็นงาน USA นะครับ Made in USA ตรงนี้นะครับตัวเล็กๆตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับตรงปลายนิ้วผมนะ จะเห็นมาเป็นงาน USA ชัดเจนนะครับแล้วก็ Red Tab สกรีน Levi's นะครับเดี๋ยวผมให้ดูปลายขานะทุกคน เป็นงาน Super Black นะฮะ งานปลายขานะครับ เนี่ยนะครับปลายขานะ ปลายขาดูเป็นเนื้อผ้าเดิมนะครับ การเย็บก็ตามในคลิปนะครับการเย็บจะเป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะหรือเรียกอีกอย่างก็จะเรียกว่าเป็นการเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะครับนี่นะครับงานปลายขาครับเป็นงาน USA ราคา 3,500 บาทครับ คุ้มเกินราคาครับผมมาราคานี้นะฮะ งาน USA เดี๋ยวผมให้ดูป้าย รายละเอียดด้านในนะฮะ รายละเอียดด้านในก็จะมีป้ายนี้นะครับ ป้ายเลสแบต ป้ายเลสแบตใบนี้นะครับบอกทุกอย่างนะครับรายละเอียดในนี้นะฮะ ก็จะเป็น 100% cotton นะฮะแล้วก็ made in USA นะครับ made in USA WPL 423 ก็ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ WPL 423 ก็คือรัฐบาลกลางที่ออกเลขพวกนี้ให้กับบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่ม ที่เกี่ยวกับขนสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับคือ WPL 423 ครับส่วนด้านหลังใบนี้ ก็จะบอกขนาดไซส์นะครับ ตรงกับป้ายประเก็นนะครับแล้วก็รุ่น 501 รหัสผ้านะครับ แล้วก็จะมีรหัส เลขกระดุมนะครับวันเดือนปีที่ผลิตอยู่ตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้ก็จะเห็นว่า 0900 นะครับ ก็จะผลิตประมาณเดือน 9 พศ 2000 นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ป้ายรุ่นใหม่ๆก็จะมีป้ายเล็กๆแบบนี้แนบมาด้วยนะครับ ป้ายนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านดูคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณ wash garment นะครับ แล้วก็ inside out นะฮะก็ประมาณที่ว่าให้พลิกกลับด้านในเพื่อทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณที่ว่าเวลาเราจะทำความสะอาดเนี่ยนะครับ เวลาเราจะทำความสะอาดให้พลิกกลับด้านในออกมาทำความสะอาดนั่นเองนะครับ นี่คือป้ายแคร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ของงาน USA ใหม่ๆที่ออกมานะครับ แล้วผมก็เห็นหลายตัวนะครับ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่มีป้าย แคร์เล็กๆคล้ายๆกับ ถ้าบอกว่าเป็นป้ายแคร์รุ่นเก่าเมื่อก่อนนี้ก็เรียกกันว่าป้ายกระดาษแต่จริงๆแล้วไม่ใช่กระดาษนะครับจะเป็นพลาสติกเคลือบมานะครับ ก็คือคล้ายๆกระดาษนั่นเองนะครับ จะมีแนบมา เพื่อบอกว่าให้พลิกกลับออกมาเพื่อทำความสะอาดด้าน ให้ทำความสะอาดด้านในนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นการลดความสึกกร่อนความสึกหรอของผิวผ้าด้านนอกนั่นเอง เวลาเราทำความสะอาด ก็คือทางผู้ผลิตเขาเน้นมาว่าให้พลิกกลับออกมาเพื่อทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ถ้าใครสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ขอรูปภาพเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 จะมีแอดมินคอยตอบบริการจากทางร้านเรานะครับ ตลอดเวลาทำการยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ วันหยุดราชการอาจจะไม่มีการส่งของนะครับ อาจจะส่งของวันถัดไป แต่มีการพูดคุยได้ ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ